คณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นชอบหลักการแจกเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส สาม ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ให้กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จำนวน สองล้านเจ็ดแสน คน เริ่มช่วงปลายไตรมาส สอง
วันนี้ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตึกภักดีบดินทร์ ทำเนียบรัฐบาล นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แถลงผลภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายพิชัยเปิดเผยว่าที่ประชุมเห็นชอบหลักการโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส สาม แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นครั้งแรกของการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มคนรุ่นใหม่อายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จำนวน สองล้านเจ็ดแสน คน เนื่องจากเป็นกลุ่มที่อยู่ในวัยเรียน สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้ คาดว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากปรับเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่เกือบทั้งหมด เน้นใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งร้านค้าสามารถขึ้นเงินสดได้ ไม่เน้นเฉพาะร้านค้าเสียภาษีเท่านั้น ขณะเดียวกันกลุ่มประชาชนอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปี ต้องรอการพิจารณาอย่างเหมาะสมต่อไป ยืนยันว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ตามที่ได้มีการแถลงนโยบายไว้ต่อรัฐสภา และเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะต้องถึงมือประชาชนทุกคนให้ได้
อายุตั้งแต่ สิบหกถึงยี่สิบ เราเลือกกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่ยังอยู่ในวัยเรียนเขาจะสามารถจะเอาในเนี้ยไปใช้จ่ายหรือช่วยเหลือพ่อแม่ได้ ถ้าทำงานกันอย่างดีนะครับ ซื้อของที่จำเป็นต่อการเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่กลุ่มไป เพราะนั้นเราแต่อย่างไรก็ดีเราก็จะใช้ประโยชน์ของระบบ Digital Wallet เนี่ยในการที่จะจัดการ ดังนั้นวันนี้เราก็ได้รับความเห็นชอบในหลักการนะครับ
ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์กล่าวว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขในโครงการมีการปรับเปลี่ยน เช่นตัดเงื่อนไขประเภทสินค้า Negative List ออก เพราะใช้การกำกับดูแลการลงทะเบียนร้านค้าเป็นหลัก รวมถึงการถอดการขึ้นเงินสดของร้านค้า ว่าร้านค้าทุกประเภทสามารถขึ้นเงินสดได้ ไม่จำกัดเฉพาะร้านค้าที่เสียภาษีเท่านั้น เพื่อให้เกิดความสะดวกกับร้านค้า และให้ร้านค้าเข้าร่วมโครงการมากขึ้น ส่วนพื้นที่การใช้จ่ายเงินต้องใช้ในเขตอำเภอเหมือนเดิม
แต่ไม่ได้ห้ามตัวสินค้า เราไม่ได้ห้ามที่ตัวสินค้า หมายความว่าถ้าไปถึงแล้วเป็นร้านโชห่วย ซึ่งมีทั้งสินค้าหลากหลายเนี่ยก็สามารถซื้อได้ทุกประเภท เรื่องที่สองที่มีการปรับเปลี่ยนก็คือเป็นการทำให้มันง่ายขึ้นก็เรื่องของการที่จะขึ้นเงินสดของร้านค้าออกว่าร้านค้าทุกประเภทสามารถขึ้นเงินสดได้
ขณะที่นายเผ่าภูมิโรจนสกุลกล่าวถึงโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มผู้มีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีว่าอยู่ในกระบวนการพิจารณา ซึ่งรัฐบาลได้ตั้งงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจในงบกลาง ขณะนี้เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยเมื่อแจกเงินดิจิทัลเฟส สาม ให้กลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี จะใช้งบประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และจะมีวงเงินงบประมาณเหลืออยู่ หนึ่งแส นสองหมื่น ล้านบาท โดยรัฐบาลจะพิจารณาอีกครั้งในระยะเวลาที่เหมาะสม เบื้องต้นจะต้องดำเนินการภายในเดือนกันยายนนี้
เราตั้งงบประมาณการกระตุ้นเศรษฐกิจไว้ในงบกลางในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แสนห้าหมื่นล้าน ก้อน สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยเราจะใช้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นั่นหมายถึงว่าเราเหลืออยู่แสนสองกว่าๆในการกระตุ้น ซึ่งภายในปีงบประมาณนี้นะครับท่านก็จะเห็นระยะเวลาอยู่สองประเด็นครับประเด็นที่หนึ่งเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลดูจังหวะที่เหมาะสมในการใส่เม็ดเงินเสมอนะครับว่าช่วงไหนควรจะใส่เม็ดเงินเท่าไหร่มากขนาดไหนนะครับอย่างตอบว่าทำไมถึงเป็น สิบหกถึงยี่สิบ นะครับเป็นกลุ่มที่มี Digital Adoption สูงมีการใช้ดิจิทัลสูงใช้เป็นเร็วเรียนรู้เร็วเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการทดลองในระบบนี้
นายเผ่าภูมิย้ำว่าการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม เป็นระบบดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ให้เป็นเงินสดเหมือนรอบที่ผ่านมา เพราะมองว่ากลุ่มประชาชนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี เป็นกลุ่มที่มีความตื่นรู้ทางด้านเทคโนโลยีสูง มีความสามารถในการใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีสูงกว่ากลุ่มอื่น รัฐบาลจึงเลือกกลุ่มนี้ การใช้จ่ายโครงการนี้จึงไม่เป็นอุปสรรค ปฏิพล สถาพรหมมา รายงาน